วันนี้นะฮะพาน้องเจดแล้วก็คนนี้ใครเนี่ยเออนี่น้องลัง
สวัสดีครับ
หลังคนหลอกกิ๊กน้องฟอร์ม
ไม่ใช่พี่เพื่อนฟาร์มเพื่อนฟาร์มนั่งลงครับนั่งลง
เออนั่งก่อนนั่งอยู่กับน้อง
ว่านอนถอดง่าย
ช่วยนะ
อ้าว
เป็นห้าวอะไรมาเนี่ยฮะห้าวอะไรเจ็ดโอ้ยดูดิดูดูดาวดูทำดู
เห็นเขามาใหม่ไม่ได้เลยนะ
มาใหม่เนี่ย
มันหกมันหก
เออพี่ชายคนใหม่อ่ะ
เราไม่ได้ตั้งใจพี่
อ่ะขอโทษพี่ชายไป
พี่ดาวดิ
ไอของ
พี่เกียรติเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
นี่ก็ถือว่าเป็นน้องชายคนใหม่ของเราเนี่ย
สนิทกับเราขนาดนั้นแล้ว
ไม่ใช่น้องผม ผมจะเรียกไงก็ได้
ไม่ใช่น้องเรา
เดี๋ยวพี่เกียรติก็หยุดเองครับถ้าไม่หยุดเดี๋ยวผมก็ไม่ยั้งเหมือนกัน
เฮ้ย
มาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
มาดิ
อะไรอะไรเจ็ด
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยทำไมสาดน้ำใส่หลังอ่ะ
พี่ผมยังไม่ไหว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยน่าเสียง
อุ้ยหลังทำอะไรอ่ะ อุ้ย
พี่ผมยังไม่ไหว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมยังไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ย
ใจเย็น
เย้มาตอนนี้เราอยู่ที่ระเบียงบึงนะครับทุกคนไปเรามากิน
เอ๊ะ ใช่
ใช่
ข้าวกินปลากันวันนี้นะฮะพาน้องเจดแล้วก็คน
ข้าวกิน
สวัสดีครับ
นี้ใครเนี่ยเออนี่น้องลัง
หลัง
หลังแฟนใครเนี่ย
คนหล่อครับ
เอ้ย
คนหล่อ
คนหล่อคนเดิม
อ๋อลังหล่อ
คนหล่อคนหล่อกิ๊กน้องฟอร์มคนหล่อกิ๊กน้องฟอร์ม
ไม่ใช่พี่เพื่อนฟาร์มเพื่อนฟาร์ม
อ๋
เออ
อ๋อ
เป็นฟอร์มวันนี้
อ
อืม
ฟอร์มไม่ได้มาด้วยก็เออเราก็เที่ยวกันสุขๆกันเท่านี้แหละไปไป
อืม ไป
ปะ
นั่งกินข้าวดีกว่าไปเร็ว
ไปหลังรีบไปดิ หลังรีบไปดิ
พี่อะไรติดมันวะ
อะไร
ไปนั่งพี่
เอาเอาเอา
โอ้ย
อะไรไปกวนเขาเจ็ด
นั่งเลยพี่
เออไปนั่งนั่งก่อน
เผลอไม่ได้เลย
น้ำเนี่ยก็ไม่เย็นเนี่ยอยากกินน้ำอีกอะ
มันจะไม่เย็นเลยเจด
กินน้ำข้างล่างได้ไหม
น้ำเอาเลย
พาไปหน่อยดิ
น้ำไหม
พี่ก็ลงไปดิผมไม่ลง
โลโลโลอุ้ยอุ้ยปลาปลาปลา
โอ้ยปลาปลา
ลงไปเอาปลาดิ
เฮ้ย ไม่เอาพี่มันลึก
ลงไป
ผมว่ายน้ำไม่เป็น
ไป
เอาดาวอะไรเนี่ยสองคนนี้อะไร
ว่ายน้ำไม่เป็น
พี่ลงไหม
กันเนี่ย
ไม่ลงไปเลย
เจด
เออไปกวนลัง
ไปผลักเขาทำไมเนี่
เออลงไหม
ใส่หมวกด้วยเนี่ย
ย
โอ้ยไปเล่นหัวเขา
อะไรพี่ผมจะกินนะ
อากาศมันร้อน
ไปห้น
เจดมันเล่นเกินไป
ไปเล่นหัวน้องทำไม
อากาศมัน
ไหม
เล่นหัวน้องทำไม
ร้อนไง
พี่นั่งมีแดด
นิสัยเลวอีกแล้วนะบอกแล้วนะเดี๋ยวโดนตีเลย
อืม อืม
นั่งลงครับนั่งลง
เออนั่งก่อนนั่งอยู่กับน้อง
ว่านอนสอดง่ายว่านอนสอดง่าย
กวน
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกวนเขา
ไปทำเขาทำไม
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอายกตีนไอ้เหี้ยจะยำละ
เร็วมากเลยเจด
เออ
เล่นเล่นเล่น
เห็นเขามีสภาพร่างกายที่อ่อนแอกว่าแม่งก็เล่นเขาใหญ่เลยนะ
แหมวันนั้นแตกข้างไหนนะ
แต่ข้างนี้ครับ
แล้วเดี๋ยวเอาข้างนี้เดี๋ยวก่อน
อะไรเนี่ยดาวน้องอะไรเนี่ย
อยากแตก
อะไรเจดหยุดเดี๋ยวนี้นั่งลงเลย
อืมก็ไม่เอาดาว
นั่งลง นั่งลงเลย
ร้องก็ร้องนะ
มายืนขึ้นทำไมเนี่ย
หน้าตาก็ไม่ได้ดีนะ
อืม
อะไรคนอะไรนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย
เป็นห้าวอะไรมาเนี่ยฮะห้าวอะไรเจ็ดโอ้ยดูดิดูดูดาวดูทำดู
เห็นเขามาใหม่ไม่ได้เลยนะไปคีเขาทำไมอ่ะ
เออ ไปเลยนะ
ไปคีเขาไปข่มเหง
ไปกวนเขา
หลังวันดิ ปวดวะ
โอ้ยกล้ามเป็นมัดๆเลยนะพี่
โอ้ย
ระวังก้านคอหักกันแล้วกันนะ
เฮ้ยก้านคอหักเลยนะ
ถ้ามือออกให้
เดี๋ยวพี่โอ้พี่กลัวแล้วพี่
อืม
เร็วๆนวดแรงๆเร็ว
ดาวดูดิบังคับใช้เห็นเหมือนเขาเป็นทาสอะ
อันนี้ก็แรงเกิน
เอออะไรจะขนาดนั้นเนี่ย
เอาพี่
เดี๋ยวมันก็เจ็บดิ
ก็พี่บอกนวดแรง
โอ๊ย
เข้าใจไหมเนี่ยเบาๆเนี่ย
ๆเอาก็ผมเบาพี่ผมเบาพี่ก็บอกว่าแรงๆอ่ะ
พอพอมือเนี่ย
สรุปจะเอาแรงหรือเบา
เอาแรงหรือเอาเบา
เอาพอดี
เออเห็นน้องไม่มีแรงสู้นิดนึงใช้น้องใหญ่เลยนะ
เนี่ยพี่พอดียัง
เนื้อตัวน้องนี่ไม่ได้เลยนะเห็นแบบเนี้ยถามจริง
นิดนึงแรงไป
ถามจริง
แรงไป
เฮ้ยไปตีเขาทำไมน่ะ
แรงไป
เอาก็พี่บอกอีกนิดนึง
เจ็บ
โอ้ยกุ้งเน้นๆเลยครับ
ได้เมนูมาละอะไรมา
ผมให้พี่เจนเลย
รีบตักดิเร็ว
เจดอะไร
ใจเย็นดิพี่ผมกำลังตักให้เนี่ย
หิวแล้วเนี่ย
เขาก็ตักให้ก็ดีอยู่แล้วไปว่าเขาทำไมเนี่ย
หิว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 เร็ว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 
ใจเย็นดิพี่ตักให้อยู่
เขาอุตส่าห์ตักให้มาทำกิริยาเร็วซามอย่างนี้นะเจด
เร็ว เร็วเนี่ย
โอ้ยไวอยู่พี่ไวอยู่
เกินไม่ฟังเลยพูดอะไรนี่ไม่เคยฟังเลยใช่ไหม
เออ เจฟังพี่ดาวด้วยนะอย่าไปกวนเขาทุกคน
ไม่รักกันไม่เคารพกันเลยใช่ไหมพูดอะไรเนี่ยไม่ฟังกันเลย
ถือว่าเป็นน้องชายเราคนนึงเนี่ยที่เข้ามาใหม่เนี่ย
เนี่ยมันหกมันหก
เออน้องชายคนใหม่อ่ะ
เราไม่ได้ตั้งใจพี่
เออน้องไม่ตั้งใจก็ให้อภัยน้องหน่อย
เอาหยิบใส่ถ้วยแล้วเอาไปกินเลย
อ่ะขอโทษพี่ชายไป
พี่ดาวดิ
จะได้ของ
พี่เจดเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อืม
ไม่ไหวละเจดไม่ไหวละ
กวนผมอยู่นั่นแหละ
เออ
ดูดิทำตกเนี่ย
ก็มันไม่ตั้งใจไงพี่
เอาแล้วพี่ดาวเปิดทาง
เจดเขาตักเขาให้ก็ดีอยู่แล้วมันก็ตกมันก็เป็นธรรมดาไหมมันก็มีบ้างไหม
เอา
เออ
เจดไม่เคยตักของแล้วทำตก
เอาไปกินเอา
เอา
หรอเจดไม่เคยตักของแล้วทำตก
เอาไปกินเอา
เอา
หรอ
ร้อนครับเอาช้อนไหมครับ
เนี่ย
กินอะไรพี่เอา
นิสัยไม่น่า
ไม่เอา
ทิ้งดิตกแล้วเอามากินได้ไง
รักเลย เอออะไรเนี่ยเจดเดี๋ยวถ้าเขา
เดี๋ยว
ทำอย่างเจดบ้างนี่เจดจะรู้สึกยังไงฮะถ้าหลังแบบว่ามาโวยวายอย่างเงี้ยใส่เจดบ้างเจดรู้สึกยังไง
รู้เรื่องไหมเนี่ยเขาพูดเนี่ย
คิดสิคิดซะบ้างเตือนตลอด
อย่าอย่าไปถือว่า
ไม่เป็นไรพี่ผมไม่
ถือว่าอะไรไม่เป็นไร
อารมณ์เสียจากไหนมาก็ไม่รู้
เนี่ยปลาหมึกก็ร้อนเนี่ยโอ้
มาวีนฉ่ำใส่เขาเฉย
มาลงกับผมเฉยเลย
อืม
ผมยังไม่ได้ทำอะไร
อ๋อกินปลาหมึกดิอ๋อกิน เนี่ย
อืม
เจด
ค่อยๆป้อนเลยพี่
ป้อนก็ป้อนเขาดีๆดิ
แตก
ดูเนี่ยบอกตลอดเนี่ยไม่ฟังเลยเนี่ยเหมือนไม่ได้ฟังอะไรเลย
เดี๋ยวก็ได้แต่จริงเดี๋ยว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 
เขาว่าเป็นคนมีชีวิตจิตใจได้แตกจริงอะไร
อืม
ทำอะไรก็ชืดจ้าตักเนี่ย
อยู่ๆก็หาเรื่องผมเฉยเลย
ตักแค่สี่ถ้วยดูดิตั้งนานไปครึ่งชั่วโมงละ
โอ้ยปวดหัวเลยนะฮะเจอน้องทะเลาะกันอะไรเงี้ยหลังก็อย่าไปถือสาว่าพี่เจแล้วกัน
ไม่เป็นไรครับผมไม่ผมไม่ถือครับผมอะ
เออไม่ถือก็เห็นเขาตัวเล็กๆก็ปล่อยเขาไปเขาก็อารมณ์เสียบ้างอารมณ์ดีบ้าง
เนี่ยกุ้งก็ให้ตัวเดียวเนี่ย
บางที บางทีฟอร์มก็เจอแบบนี้น้องสาวอ่ะ
ก็เขาได้คนละตัวกันหมดพี่
ไหนนี่สองสามตัวนี่
เอาพี่เอากุ้งผมไปทำไมอ่ะ
แล้วเอาไปที่ไหนล่ะ
นี่ไงผมมี
เราจะไปผลัก
เอาไปผลักเขาทำไมถ้าเขาผลักเจดตอบเดี๋ยวก็มาเสียใจอีก
ขอโทษไงพี่นึกว่าเอาไปไงพี่ขอโทษไง
มันเป็นนักเลงอย่างอาเจตมานี่ดิ
ไม่เอาไป
นึกว่า
มาคุยกับพี่นัท
ที่ไหน
เอาไป
ก่อนมานี่มา
เออพี่นัทโมโหแล้วเนี่ยให้พี่
แค่ไปดูเฉย
มามามา
นัทตักเตือนเลย
อะไร
มานี่เลยเราจะไปคุยอะไรกับ
ให้พี่นัทโกรธแล้วนะพี่นัทมาโกรธแล้ว
น้องชายแบบนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นน้องชายคนใหม่ของเราเนี่ยเขาก็เข้ามาอยู่ด้วย
กูดู กูดูหลังมันทำดิ
ไอ้หลังอะไรเรียกเขาดีๆพี่หลังน้องหลังก็เรียกไปตามกิริยามาไอ้ลงไอ้หลังอย่างน้องสาว
เออ มาพูดคำยองคำหยาบใส่เขาทำไม
มัน มันเป็นน้องผมไหมล่ะ
เขาก็ยังไม่ได้สนิท
เอ้า
ไม่ใช่น้องผม
กับเราขนาดนั้นแล้ว
ผมจะเรียกไงก็ได้ไม่ใช่น้องผม
สนิทกับเราขนาดนั้นแล้ว
ผมจะเรียกไงก็ได้
เอ้าทำไมมองเป็นน้องทำไมทำพูดจาอย่างเงี้ยเจด
เขา
เด็กแค่
ตบปากตัวเองตบปาก
ยัง
เด็กเด็กแค่วานซืน
ตัวเอง ตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้เจดพี่นัทสอนให้คนเป็นคนแบบนี้เหรอมาอยู่ด้วยกันกินด้วยกันกินอาหารหม้อเดียวกันกินข้าวหม้อเดียวกันเนี่ยมันควรจะพูดจากันดีไหม
แล้วเจดไปพูดอย่างนี้ใส่เขาถ้าเขาพูดกับเจดขึ้นมาเจดก็ขึ้น
อืม
เราคิดว่าเขาก็ไม่ขึ้นบ้างเหรอ
ดูดิร่างกายก็ดีกว่าเขาอีกอะ
ผมมาพูดได้
ดูดิร่างกายดีกว่าเขา
มันอายุน้อยกว่าผมอีกผมอายุเยอะแล้ว
ก็รู้ มันไม่เกี่ยวอยู่น้อยเยอะ
ผมก็ว่าได้
มันเจียดไปโวยวายแล้วเจียดไปโมโหอะไรมาเนี่ยนะพี่นัทโมพี่นัทปวดหัวเนี่ย
เกี่ยวหรอก
ร้อนก่อร้อน
ก็มันรู้อากาศมันร้อนแล้วเจียดมาทำอย่างนี้มันก็เป็นอย่างนี้
อากาศมันร้อนก็ใจเย็นๆก่อนโดดน้ำไหม
ไม่โดด
เอ้า
เออ
พี่นัทไม่ต้องว่าพี่เจตแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เจตก็หยุดเองครับถ้าไม่หยุดเดี๋ยวผมก็ไม่ยั้งเหมือนกันผมก็ไม่ยั้งเหมือนกัน
ฮะ เฮ้ย
มาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
มาดิ
อะไรอะไรเจียด
มาดิมึงอะไรนะไม่ยัง
ว่าผมผม
อะไร
อะไร
ก็เริ่มผมก็เริ่มยังไม่ไหวแล้วเหมือนกันพี่
อะไร อะไรมาดิ
พี่กวนผมอยู่นั่นแหละ
ใจเย็น
เออ
เจดก็ไปกวนเขา
ความอดทนผมก็มีจำกัดนะพี่ความอดทนผมอะ
มาดิ มาดิไม่ได้กลัวอยู่แล้วอ่ะ
โอ้โห ไปรังแกเขาไม่ได้นะเขาเป็นน้อง
ใจเย็น
ไม่ได้กลัวอยู่แล้วมาดิเนี่ยต้นไม้สอง
ใจเย็นมาก่อน ร้อนมากเลยอ่ะดิโว้ยเจ็บขาหักนะ
อย่าให้ผมขึ้นอย่าให้ผมได้ขึ้น
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมาดิ
มันสาจังเลย
มาดิ
เออทำไมซ่าเจ็ดใครสั่งสอนให้เป็นคนแบบนี้
มาดิ
หยุดหยุดเลยหยุดหยุด
มันร้อน
ไป
ผมไม่ไหวแล้วพี่หลายหลายครั้งแล้วพี่มากวนผมตั้งแต่เมื่อกี้แล้วร้อนผมก็ร้อนเหมือนกันผมอุตส่าห์ใจเย็นแล้วพี่แต่พี่เจนมาทำอย่างนี้ผมผม
เออพี่เห็นแล้ว เออ
มันจะแข่งเข้าเสา
เริ่มไม่เย็นแล้วพี่
เสาบ้านนะ
อะไรเจ็ด
มันจะแข่งเข้าเสาบ้านนะ
ดาวก็พาเจ็ดอะไรพูดอะไรจาอย่างนั้นนะ
ไม่ได้พาเตือนอยู่เนี่ย
เออไม่มีปัญหากับทุกคนเลยอะเจ็ดอะ
ดูดิ
น้องสาวก็มีปัญหาด้วยเห็นไหม
ไปขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ผมก็อยู่เฉยๆแล้วนะน้ำผมก็เทให้ผมตักก็ตักให้ว่าผมตักช้าอีกผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะพี่
เออ เฮ้ยหลังใจเย็นใจเย็นน้องมันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
ผมอุตส่าห์ไม่ว่าอะไรละ
ให้แยกกันอยู่ไปก่อนดาวพาเจ็ดไปไหนก็ได้ไป
ดีเลยไม่ต้องไปใกล้เขาเลยนะ
ก็อย่าเก่าเยอะ
เออตีเลยตีตูดเลยตี
มาดิ
ดูดิ
มาดิ
ดูดิ
เดี๋ยวโดด อย่างนี้เลย
โอ
อุ้ย้
ผมจะไม่ไหวแล้วนะพี่
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นหลังใจเย็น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 นั่ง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 
ร้อนก็ร้อนผมก็ร้อน
โอ้ยพี่นาต้องตักน้ำแข็งให้แล้วเนี่ยอะตักน้ำแข็ง
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ตักเองดิให้พี่รักตักให้เอาไหมอ่ะตักเองดิให้พี่รักตักให้เอาไหมอ่ะ
พี่ยุ่งอะไรอ่ะ
เอ้า
อืมหลังใจเย็นหลังใจเย็นใจเย็นอย่าไปถือสาอย่าไปถือสาหลังกินน้ำกินน้ำกินน้ำก่อนดับดับร้อนดับร้อน
เย็นแล้วพี่ผมใจเย็นผมใจเย็นแล้วแต่ถ้าพี่เกียรติไม่หยุดนะผมรอบนี้ผมไม่ยั้งแล้วนะพี่ผมใจเย็นแล้วนะ
อากาศมันร้อนแล้วคนเลย เสีย
เอา
เจ็ดเจ็ดเย็น
เจ็ดอะไรน่ะ
เจ็ดอุ้ย
อุ้ย
เจ็ดอุ้ย
อุ้ย
เจ็ด อุ้ย
อุ้ยทำไมสาดน้ำใส่หลังอะ
พี่ผมยังไม่ไหว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ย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 
ผมยังไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเราสาดน้ำเขาทำไมอะ
อันนี้ผมเห็นแก่พี่นัทพี่ดาวนะพี่
ไปไปไปเลยไปเลยไปเลยเอา
โอเคเราอายุเยอะกว่าเราก็ไม่ควรทำอย่างนี้
ไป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 เลย ไปเลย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 อย่าห้าวอย่าห้าวอย่าห้าวไปเลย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 ไปสาดเขาอย่างนั้นทำไมอะเราไม่ไหวแล้วนะ
มาดิ
เฮ้ยทำไมทำนิสัยอย่างนี้นะเจดไม่ได้นะ
อ่าไปเลยไปเลยหลังใจเย็นนะหลังเฮ้ยพี่นัทขอโทษแทนพี่เจดด้วยนะ
เปียกหมดเลยพี่
เออเปียกหมดเลยเนี่ย
อะไรอยู่ๆมาสาด ทำตัวดิพี่ผมจะไม่ไหวแล้ว
อุ้ยมันอะไรบ้าอะไรของมันนั่นน่ะ
กวนผมอยู่นั่นแหละผม
เฮ้ยพี่นัทเข้าใจพี่นัทเข้าใจ
ผมจะหมดความอดทนแล้วพี่
ที่เราโอ้โหเปียกหมดเลยเนี่ย
เนี่ยเปียกหมดเลยผมจะกินยังไงอ่ะ
ว่าเจดก็ไม่ทำพี่นัทปวดหัวเนี่ยทุกคนครับคือผมงงกับสถานการณ์มากคือเจดอะทำอย่างนี้มัน ผมปวดหัวมากเลยตอนนี้ให้ดาวไปสงบสติอารมณ์กับเจดก่อนคือ
ผมก็มาเที่ยวผมก็ผมก็ไม่ได้อะไรผมก็อยากมาสนุกมาสนุกแต่พี่เจดแกเป็นอะไรไม่รู้มาหาเรื่องผมอยู่นั่นแหละ
อยู่ด้วยกัน เออ พี่เข้าใจหลังแต่ว่าก็อย่าถือเลยน้องมันก็ตัวเล็กเจดอะมันทำอะไรมันก็อยากจะ
คือผมผมจะไม่ถือแล้วพี่แต่เกินพี่มาสาดน้ำใส่กันอย่างเงี้ยเป็นพี่พี่จะอันนี้ไหมอ่ะพี่จะไหวไหมล่ะ
เออเออใช่มันเกินมันเกิน เออ เอาอาหารมาส่งพอดีโทษนะครับพี่พอดีสถานการณ์ตอนนี้กำลังตึงเครียดอยู่เลย
ครับ
เออโอเคโอเคอ่ะกิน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 ให้หมดก่อนนะ ดาวเป็นไงบ้างเจดเป็นไงบ้างอะ
ไม่ฟังอะไรเลยบอกเมื่อกี้ละ
เออ เออไม่ต้อง
พี่ผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
ไปห้องน้ำเหรอ
ครับ
โอเคโอเค
ครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวมานะ
เฮ้ยดาวโอเคโอเคครับครับ
โอเค
โอ้ยปวดหัวมากเลยนั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
พูดอะไรบอกอะไรไม่ฟังให้ไปอยู่ไกลๆนั่นแหละจะได้สงบสติอารมณ์บ้าง
หมดการอวสานอาหารเที่ยงเนี่ยมื้อเที่ยงของเราจบไปเลย
จบเลยกำลังสนุกกำลังเพลินกำลังอารมณ์ดีเลย
เออ บรรยากาศก็ดีด้วยเนี่ย
หลังไปเข้าห้องน้ำใช่ไหม
อืม
เฮ้ยแต่เจดอยู่ห้องน้ำนี่หว่า
เอ้า แล้วเจอกันจะ อะไรกันไม่ได้
เจอกันแล้วมันจะมีปัญหาอะไรกันไหมเนี่ย โอ้ เฮ้ยน่าเสียง เฮ้ยน่าเสียงเสียงเจดเสียงเจด
เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเจ็ดเฮ้ย
เออ
อะไรอะ
อะไรอะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยอุ้ยลางทำอะไรอะอุ้ยลางทำอะไรอะ
เฮ้ย
โอ้ย
พี่ผมยังไม่ไหว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ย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 
ผมยังไม่ไหวแล้วนะ
หลังใจเย็น
เฮ้ย
โอ้
ลางทำอะไรเนี่ย
ใจเย็น
ขอสักทีอะพี่หมั่นไส้หมั่นไส้นานละ
อะไรอะเจ็ดเป็นไรเจ็ดเป็นไร
พี่เจดเจดเป็นไรไหม
เจ็ดเป็นไร
เฮ้ย ปากแตกไหมเนี่ย
เจ็ดเป็นเจ็ดเป็นไร
โอ้
อะไรเมื่อกี้ห้าวอ่ะผมต่อยไปทีเดียวร้องอย่างหมา
เฮ้ยเราไปต่อยพี่ชายเราทำไม
หมั่นไส้พี่ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ขอสักทีดิ
พอเลยพอเลยพอเลยลุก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  เฮ้ยหลังทำอย่างนี้ไม่ได้นะพี่เราตัวแค่นี้เองอะเราเราอย่าทำแบบนี้ดูเขาสู้เราไม่ได้เลยนะจริงๆปล่อยเขาพูดอะไรไปแล้วก็หูทดลมไปดูดิ
โอ้ย
เจทำอะไร
แล้วเมื่อกี้เปิดไม่เหรอนี่ร้องทำไมอ่ะ
เจดก็ไปกวนเขา
มาดิ
ก็มีจำกัดนะพี่ผมอะ
มาดิ ไม่กลัวอยู่แล้วอ่ะ
รังแกเขาไม่ได้นะเขาเป็นน้องไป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  ไปไปไปแมวนะแมวนะอย่างงี้ไปไปไป
ไม่เอานะเจดไม่เป็นไร
ไปหลังไปไปไปกลับกลับไปที่รถก่อนกลับไปที่รถก่อน
เจดโอ้โหเจดเป็นไรไหมเนี่ยก็บอกแล้วว่าอย่าไปกล้าอย่าไปห้าวเห็นไหมโดนจริงเลยนะคะ
เฮ้ยเจ็ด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  เจดก็ไปกวนเขา
มาดิ
มันก็มีจำกัดนะพี่
มาดิ
เฮ้ย เฮ้ย เอ้า
สำเร็จเฮ้ย
อะไรกันเนี่ย
เอาผมแกล้ง
คืออะไร
เอา
พี่ไง
ไก่พี่ไก่พี่
โอ้
ใช่ผมแกล้งพี่
โอ้ ตายละหัวใจจะวายรู้ไหมเนี่ยแกล้งอะไรเนี่ย
โอ้โหดูดิ
สำเร็จ
เฮ้ยโอ้โห
ตกใจหมดนึกว่าจะต่อยกันจริง
อะไรเนี่ยดาวโอ้โหใจจะวายหมด
ก็คือเมื่อกี้ไม่ได้โดนต่อยอะไรใช่ไหม
ไม่โดนไม่โดน
โอ้ตกใจหมดแล้วอันนี้คืออะไรในรัง
นอนนอน
โดนแกล้งพี่แกล้งแกล้ง
โอ้โหแกล้งไปเลยไปเลยไปเลยโอ้ไปเลยไปไหนก็ไปเลยไปเลยไม่ต้องมายุ่งกับพี่เลยเนี่ย
เฉยเลย
ไม่แล้วอันนี้คือสนิทกันแล้วเหรอรวมหัวนี่คือสนิทกันแล้วเหรอ
นะ สนิทแล้วครับนี่นะครับเราจะมาแกล้ง
สนิทแล้วพี่สนิทแล้ว พี่นัทกับพี่ดาวครับ
แกล้งทะเลาะกัน
ทะเลาะกันพี่แบบผมต่อยพี่เลยโอ้ยโอ้ยใจเย็นพี่ยังไม่ถึงเวลาแกล้ง
มาดิ มาดิ อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวรอแกล้งเลยใช่ไหม
ครับ
นั่งกินไอติมอากาศร้อน
โอ้
เดี๋ยวเจอ
ชื่นใจชื่นใจเดี๋ยวเจอบอกเลยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเราบอกเลยว่าตกใจอะมีตกใจอะ
เดี๋ยวเจอ อืม เจอกัน
โอ้โหใครคนที่เนี่ยไอ้เจดแน่นอนเลย
ตัวดีแน่เลยเนี่ย
กระทืบแม่งเลยมากระทืบ
โอ้ยโอ้ยพี่อย่าทำอย่าทำพี่เจดพี่อย่าทำพี่เจดอย่าทำพี่เจด
เออ เออ
ผมห้ามพี่ผมห้ามผมห้ามเมื่อกี้ผมห้าม
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ใจจะไว้นึกว่าน้องเขาเล่ากันคิดว่าจะได้แตกแยกกันแล้ว
จริงแล้วโคตรเนียนน่ะแล้วจะตีจะชาร์จกันเป็นช่วงเป็นช่วงด้วย
เออแล้วเจดแม่งก็เหมือนจริงๆเลยอ่ะ
โอ้ผมจะไปตีพี่เจดได้ไงเนี่ย
ก็ว่าอะไรทำไมโดนต่อยไม่เลือดไม่ออกก็เลย
แล้วอยากให้เลือดออกเหรอ
เออหลังเอาสักทีดิอะ
ผมจะไปต่อยผมจะไปต่อยได้ไงผมรักเป็นพี่ชายเลยเนี่ย
มาดิ
เออ
เป็นพี่ชายในคนเดียวเนี่ย
เอาไม่ได้รักเหมือนลูกเป็นหลานเหรอ
ฮะฮะ
ลูกเป็นหลาน โอเคโอเคเดี๋ยวคราวหน้าคราวหน้าเนาะเอาขึ้นไหม
คราวหน้าเอาคืนแน่ๆเดี๋ยวโดนชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย ใช่เกิน
แม่ง
เออจะ
ใจเย็นลูกใจเย็น
ดีลูก
ไม่ใช่
ฮะอะไรอะไรอะไรใครเป็นลูกใครเป็นลูก
ใจเย็นพี่ใจเย็น ใจเย็นพี่
โอเคครับคลิปนี้พอละเฮ้ยเจ๊จะไวพอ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 